เจแปน ไหนอะสวัสดีครับดิ สวัสดีครับ เจแปนสวัสดีครับ เอาขนมไหม
ดีครับหรือยัง
ขนมไหมครับ
สวย มือทำมือด้วย ทำมือแบบ ยายไปรดต้นไม้
สวัสดีครับ อ่ะขนมครับ
ทำยังไงครับทำยังไงลูก
มามามา
ทำยังไงลูก วาง
เอาได้มานี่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 
ทำยังไงลูก
มานี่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 ใส่ให้ใส่ในกระเป๋าให้
รอยายอยู่นี่เดี๋ยวยายไปรดต้นไม้ก่อน
เจแปน เจแปนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะ อ่ะ
โอ้ยนี่
กัดเลย
เอา
อันนี้ลูกอ่ะ เอาได้ไหมนี่
ไม่เอา
เอาเลย เอาเลยลูกนี่ส้ม โอ้ อันนี้อ่ะ โอ้อันนี้ไม่เอา หวยออกอะไรครับ
ยายไปไหนยาย
ยายยายไปเอาน้ำไปอันนั่น เดี๋ยวก็มายายบอกรออยู่ตรงนี้นะครับ เจแปนเลขออกอะไรครับ
ไปเก้า
แปดเก้าเหรอ ใช่ไหม
ใช่อะ
ใช่นะครับ
ครับ
อืม เจแปน
ครับ
เลขออกอะไรครับ เจแปนครับ เจแปนครับ เจแปนครับ
ครับ
เลขออกอะไรครับ
แปดเก้า